Bugatti ปี 2026 มาพร้อมกับนวัตกรรมล่าสุดที่รวมทั้งพลังความเร็ว ความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดในวงการยานยนต์ระดับโลก ด้วยชื่อเสียงอันยาวนานในการผลิตซูเปอร์คาร์ที่มีสมรรถนะสูงเป็นพิเศษ ปี 2026 นี้ Bugatti ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ที่สร้างความตื่นเต้นให้กับวงการรถยนต์ทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยอย่างมากมาย โดยรุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบให้ตอบสนองทั้งในเรื่องของความแรง ดีไซน์และฟีเจอร์ที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์ Bugatti 2026 ยังคงยึดมั่นในหลักการของเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะสูงด้วยขุมพลัง W16 ขนาด 8.0 ลิตรพร้อมระบบเทอร์โบชาร์จ 4 ตัวซึ่งสามารถผลิตแรงม้าได้มากกว่า 1,600 แรงม้าเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาไม่ถึง 2.5 วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 420 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ Bugatti 2026 กลายเป็นหนึ่งในรถที่เร็วที่สุดในโลกอีกครั้งหนึ่ง Bugatti 2026 ไม่ได้เน้นแค่เรื่องความแรงเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีและฟีเจอร์ภายในที่ล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการขับขี่ด้วย AI ระบบกันสะเทือนแบบ Active ที่สามารถปรับระดับความนุ่มนวลตามสภาพถนน ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกที่แม่นยำและทนความร้อนสูง และระบบเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดแบบ Dual Clutch ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็วและนุ่มนวล ภายในห้องโดยสารของ Bugatti 2026 ได้รับการออกแบบด้วยวัสดุระดับพรีเมียมเช่น หนังแท้นำเข้าจากอิตาลีคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมเกรดพิเศษพร้อมทั้งระบบแสดงผลแบบ Full Digital Cockpit ที่ให้ข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน ระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบเสียงระดับ High-End จากแบรนด์ดัง ที่มอบประสบการณ์ความบันเทิงอย่างเต็มรูปแบบในทุกการเดินทาง ดีไซน์ภายนอกของ Bugatti 2026 ก็ยังคงเอกลักษณ์ของความสปอร์ตที่หรูหราและโฉบเฉี่ยวด้วยเส้นสายที่เน้นแอโรไดนามิก ฝากระโปรงหน้าทรงยาวไฟหน้า LED แบบใหม่ที่ออกแบบเฉพาะรุ่นและล้อแม็กลายพิเศษที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ในขณะที่ด้านหลังของตัวรถถูกตกแต่งด้วยไฟท้ายแนวนอนยาว พร้อมสปอยเลอร์แบบ Active ที่สามารถยกขึ้นลงได้ตามความเร็วของรถ ช่วยเพิ่มแรงกดและเสถียรภาพในขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง ความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ Bugatti ให้ความสำคัญโดยรุ่น 2026 นี้มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะและกล้องรอบคัน 360 องศาทำให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจในทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะเมื่อต้องใช้ความเร็วสูงหรืออยู่ในสภาพถนนที่ท้าทาย อีกหนึ่งจุดสำคัญของ Bugatti 2026 คือการให้ความสำคัญกับความยั่งยืน รุ่นนี้แม้จะยังใช้เครื่องยนต์เชื้อเพลิง แต่มีการปรับปรุงให้สามารถปล่อยมลพิษได้น้อยลงกว่ารุ่นก่อนถึง 15%พร้อมทั้งมีแผนรองรับการพัฒนาเวอร์ชันไฮบริดในอนาคตอันใกล้ ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของ Bugatti ในการเข้าสู่ยุครถยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Bugatti 2026 ถือเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของคนที่หลงใหลในรถซูเปอร์คาร์ระดับไฮเอนด์ไม่เพียงเพราะความแรงและความสวยงามเท่านั้น แต่ยังเพราะรายละเอียดในการออกแบบ ฟีเจอร์ภายในที่ล้ำสมัยและมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงที่รวมกันจนกลายเป็นผลงานศิลปะที่สามารถขับเคลื่อนได้จริงบนท้องถนน สำหรับใครที่กำลังพิจารณาเลือกซื้อรถระดับซูเปอร์คาร์หรือเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Bugatti รุ่นนี้เป็นรุ่นที่คุณไม่ควรพลาด เพราะทุกมุมมองและรายละเอียดของรถได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองผู้ใช้งานระดับพรีเมียมอย่างแท้จริง อีกทั้งยังมีความหายากและมูลค่าการสะสมในอนาคตอย่างแน่นอน ท้ายสุดนี้ถ้าคุณชอบรีวิวรถหรูรถซูเปอร์คาร์และอยากติดตามข้อมูลข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับโลกของยนตรกรรมอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่อง UZ AutoReview คือแหล่งรวมรีวิวรถยนต์ทั้งใหม่ล่าสุดและรุ่นยอดนิยมในไทย พร้อมการวิเคราะห์เชิงลึกจากประสบการณ์จริง หากคุณรักรถยนต์ที่นี่คือบ้านของคุณครับ หากต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมเช่นคำโปรโมทสั้นสำหรับแชร์ลงโซเชียล หรือหน้าปก YouTube พร้อมแนวทางทำ SEO แจ้งผมได้เลยครับ